พี่ปิ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาธุ อ่าวันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูแสนดาว
ยินดี ภูแสนดาว ครับ
ค่ะ อยู่กับพี่ปิ่นแล้วก็พี่โม พี่โมสวัสดีค่ะ
วันนี้มีการทำบุญทอดผ้าป่า และเราก็จัดเตรียมอาหารมังสวิรัติ้
อืม โอ ใช
มาเลี้ยงค่ณะผู้มาปฏิบัติธรรม
ใช
มาทำบุญทอดผ้าป่ากันวันนี้นะครับ
่ อืมอนุโมทนาบุญด้วยค่ะคือร้านข้าวแดงแกงร้อนก็จัดเซตอาหารนะคะที่จะมาดูแลผู้ที่มาปฏิบัติในวันนี้
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าวันนี้จะมีการปลูกต้นอะไรต้นศรีมหาโพธิ์
ต้น ศรีมหาโพธิ์ครับ ซึ่ง
ที่มาจาก
ที่มาจากพุทธคยาประเทศอินเดียเลยแหละครับ
โอ้บุญใหญ่มากนี่เป็นเจหมดเลยปะคะ
อ่าครับ เป็นมังสวิรัติครับผม
อ๋อเป็นมาสำหรับมีอะไรบ้างเนี่ย
ใช่ครับนี่เลยเมนูยอดฮิตของเรานะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเปิดให้ดูได้ปะ
อ่าเปิดดูเลย
อุ้ย
เปิดดูเลย
ยังแบบว่าเหมือนอยู่ที่ร้านเลย
ครับผม เต็มอิ่มครับ ถ้วยเดียวอยู่
อันนี้คือข้าวซอยนะคะ
คือข้าวซอย เมนูยอดฮิตของที่ร้านครับ
ว่าตัวเนี้ยสูตรเนี่ย30 ปีแล้ว
ครับใช่ครับ
นะคะ ร้านนี้ก็คือข้าวซอยเนี่ยเขากลิ่นมาก่อนเลย
ใช่
นะคะอ่ะข้าวซอยแบบเจที่ไม่จำเจ
คือ ทำไมถึงเอาข้าวซอยมา เพราะว่าในข้าวซอยเนี่ยมันจะมีเครื่องเคียงเครื่องสมุนไพรต่างๆทำให้ร่างกายอบอุ่น
อ
เพราะว่าบืนภูแสนดาวเนี่ย
ม
อากาศมันจะเย็นชื้นครับ
โอ
อืม เพราะฉะนั้นถ้าทานเมนูนี้ก็จะได้คุณค่าทางโภชนาการเรื่องของสมุนไพรทำให้ร่างกายอบอุ่นครับ
้ หายใจเข้าหายใจออกก็สะดวกพุทโธพุทโธ
อืม ใช่ครับ
วันนี้ห้าสิบเซตเลย
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยทำมาจากบ้านก็ยังดูใหม่สดนะคะ เป็นเส้นสดด้วยวันนี้
เป็นเส้นสดเลยครับ
อ่าขอดูน้ำหน่อยค่ะพี่ปิ่น
อืมครับผม
อ๋อเราต้มร้อนมาเลย
นี่เลย มาถึงปุ๊บ
โอ้โหขออนุญาตคนนะคะ
เราก็อุ่นร้อนตลอดเลยครับ
นี่ค่ะก็คือเดี๋ยวราดลงไปตรงนี้
อืม ถูกต้องครับ
นะคะ เดี๋ยวผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาเนี่ยก็คือได้ทานสดๆแบบนี้เลยโอ้ยอนุโมทนาบุญค่ะพี่
ได้ทานของร้อนเลย ชื่นใจแน่นอนครับวันนี้
รู้สึกว่าเป็นเมนูที่อาด้าชอบด้วยอะค่ะ ตัวนี้
ครับ ก็วันนี้ก็เอามาเสริม
อ่าอันนี้อันนี้ค่ะทุกคน
อ่ามีปลาดุกผัดเผ็ดเจนะ
อืมอืม
ครับ แล้วก็ลาบเป็ดเจ
ลาบเป็ดแจ
มาแล้ว
ครับผม
อันนี้อะไรคะพี่โม
เต้าเจี้ยวหล่นค่ะ
อันนี้คือเต้าเจี้ยวหล่นครับครู
โอ้โห เหมือนมาก
อืม
เต้าเจี้ยวหล่นที่เราเคยทานก็คือ
งานทุกงานนะฮะ ต้องมีเต้าเจี้ยวหล่น แล้วก็มี
มีพริกลูกโดดอ่ะ
ผักพื้นบ้านนะฮะ เป็นผักออร์แกนิกนะครับ
หาทานยากมากคือถั่วพูตัวนี้นะคะ
ครับผม ปลูกครับ
นี่คุณสมบัติก็คือ
อันนี้ปลูกแบบธรรมชาติหมดเลยนะฮะ
อือหือ
ครับ เพราะฉะนั้นงานบุญวันนี้ถือว่าได้ทานอาหารบุญด้วยครับ
แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วย
ใช่แล้วครับ
อ่า แล้วถ้าอยากแบบมีงานสักแขกห้าสิบคนเนี่ย ติดต่อ
ติด
กับพี่ปิ่นได้เลย
ครับติดต่อที่ข้าวแดงแกงร้อนได้เลยใช่ครับ
จะได้เมนูสดๆแบบนี้ไหมอ่ะ
และจะได้ทานอาหารสดๆใหม่
เหรอคะ
ๆ เช่นนี้
อ่ะแล้วพี่ปิ่นก็ไปดูแลทุกคน
ครับ
เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะคะดาด้าชอบมากเวลาไปร้านพี่เขาจะมองหาเลยว่าเขามีน้ำตกอะไรวันนี้นะคะ วันนี้เป็น เอ่อลาบเป็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลาบเป็ดมีน้ำตกหมูเหมือนมาก แล้วก็บอกเลยว่าในนี้ทำจากเห็ดใช่ไหมเป็นสุขภาพหมดเลยทุกคน
ใช่ครับ อืม
ใครที่ยังไม่เคยทานอาหารเจ ร้านข้าวแดงแกงร้อนนะคะ ร้านพี่ปิ่นอยู่ที่
นวมินทร์ซอยห้าสิบ
อ่านวมินทร์ซอยห้าสิบ
ครับ กด GPS จะขึ้น
เจอเลย อืม
ทันทีเลยครับ
อ่า
ข้าวแดงแกงร้อน
ร้านเราหยุดทุกวันจันทร์ค่ะนะคะอ่ะอ่ะติดต่อกันไปได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีงานเลี้ยงจัดโต๊ะจีนด้วยได้ไหม
จันทร์นะครับ จัดโต๊ะจีนบุฟเฟ่ต์นะ
อืม
งานขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานแต่งให้หมดเลยครับ
อ่าขาวดำก็จัด
ถูกต้องครับ
เพราะว่าจะสะดวกนะคะจะไปเป็นเซตอาหารเลย
ใช่ครับ
จะมีข้าวซอยมีกระเพาะปลานะแล้วมีข้าวต้มก็มีเนาะข้าวต้มเจ
ครับ ข้าวต้ม ทรงเครื่องข้าวต้มอ่ากระเพาะปลาเยื่อไผ่ครับ
เยื่อไผ่อะไรเงี้ยอืม
มีหมดครับ โอ้ หลายรายการมาก
โอ้โฮ พูดแล้วนี่หิวเลยค่ะทุกคน
ครับผม
วันนี้ก็ขอให้อ่าอานิสงส์ผลบุญนะคะที่ข้าวแดงแกงร้อน
ครับ
ได้นำอาหารมานะคะถวายภัตตาหารด้วย
ใช
แล้วก็ดูแลผู้มาปฏิบัติธรรมด้วย
่ ใช่ครับ
นะคะบุญใหญ่มากอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับ สาธุครับขอบคุณครับ
สาธุฝากอะไรกับเพื่อนๆหน่อย
มีโอกาสจัดงานบุญต่าง ๆ นะครับ
ค่ะ
ก็เรียกใช้ข้าวแดงแกงร้อนได้ครับ ยินดีให้บริการถึงที่เลยครับ
อืม อางานบุญงานสัมมนาโต๊ะจีนงานแต่งทุกงานเลยนะคะ
ครับ
อ่าแขก 20 30 40 50 ถึงหลักร้อยหลักพันนี่ก็จัดมาแล้วนะคะใหม่สดแน่นอนค่ะพี่ปิด
ก็จัดมาแล้ว ใช่ครับ
อ่าติดตามกันด้วยนะคะช่องนี้ข้าวแดงแกงร้อน
ข้าวแดงแกงร้อน ยินดีให้บริการครับ ขอบพระคุณนะครับ